สวัสดีครับ พบกับ Country Boy Review นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox ตัว GQ Max โม่งหน้ากาก PM สองจุดห้า ตัวนี้มันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสายมอเตอร์ไซค์อะไรก็คงจะเห็น ad เห็น feed กันบ้างนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้ซื้อมาใช้งานนะครับ เดิมทีเนี่ยเวลาผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมจะชอบใส่บัฟมากกว่าเพราะมันปิดแค่ครึ่งหน้านะครับ แล้วก็เวลาเราใส่หมวกเต็มใบเนี่ยมันก็จะต้องใช้วิธีการสวมแบบสวมให้เต็มหัวนะครับปกติ
วิธีใส่ผ้าบับของผมนะฮะก็ ปกติก็ใส่ประมาณนี้ ก็จะดึงมาแค่นี้เพราะว่าเวลาเราใส่หมวกมันจะได้ไม่ค่อยหลุดออกมาแต่ก็ปัญหาของบับก็จะเป็นประมาณนี้ใส่แล้วหลุดทีนี้เวลาเราใส่อีกแบบนึงเราเลยต้องใส่ให้ให้อยู่ประมาณนี้อารมณ์ประมาณใส่แบบนินจา ถ้าใส่กับหมวกเป็นใบผมจะใส่ประมาณนี้ แล้วก็ ดึงมาเก็บไว้หลังหู หรือไม่ก็พับประมาณนี้อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือคล้ายๆโม่งแล้วเราก็ใส่หมวกเต็มใบ แต่ว่าพอเป็นผ้าบับที่เราดึงแบบนี้ตรงนี้จะค่อนข้างอึดอัด ปัจจุบันนี้เราก็ใส่หมวกตรงนี้ขอเป็นหมวกนี้แล้วกันคือหมวกเต็มใบอยู่ข้างในบ้านใช่ไหมบอกอันนี้เป็นหมวกธรรมดาเราก็ใส่ก็ปุ๊บแบบนี้ อ่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะอึดอัดที่คอหน่อย
ทีนี้หลักๆเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราเจอฝุ่นเยอะขึ้น ยิ่งใครอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพภูเก็ตอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะฝุ่นแน่นอน ผมอยู่ภูเก็ตขี่รถไปทำงานพังงาครับคือออกนอกตัวเมืองก็จริงแต่มันก็ยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่บ้าง ก็เลยว่าเฮ้ยเราสั่งพวกนี้มาใช้งานดูว่าดีไหมอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นที่เขาแนะนำมาก็ค่อนข้างโอเคดีเหมือนกัน ก็คือเราไม่ต้องใส่แมสขับรถไปด้วยนะครับ ก็คือใส่โม่งทีเดียวจบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อราคาปกติ แต่เผอิญมันเป็นช่วงลดถ้าจะไม่ผิด สามร้อย กว่าบาทนะครับพร้อมโค้ดลดนะราคาหน้าป้ายเขาประมาณนี้แต่มันมีโค้ดลดอะไรมาด้วย จริงๆเขามี สอง รุ่นนะ อันนี้เป็นรุ่นที่มีฟิลเตอร์กัน PM สองจุดห้า ไว้กรองฝุ่น แล้วก็มีแบบธรรมดาที่เป็นผ้าสวมเฉยๆนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้งานนะครับ บางคนไม่ชอบเพราะว่าพอมีฟิลเตอร์พวกนี้มันหายใจลำบาก แต่ก็แลกมาด้วยกับป้องกันฝุ่นนะฮะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับก็บอกสะท้อน ยู วี ปกป้องใบหน้าน่าจะเป็นเนื้อผ้าพิเศษทำให้ระบายอากาศ แล้วก็กันแบคทีเรียด้วย ผมเรียกว่าเป็นไฮบริดแล้วกันนะครับ ก็คือมันเป็นบับด้วยแล้วก็เป็นโม่งด้วย เราสามารถเปิดบนหัวเนี่ยออกมาให้เป็นแค่บับแบบนี้ได้ แล้วก็มีแผ่นกรองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชั้น หายใจได้สะดวก ผมมองว่าถ้ากรอง เจ็ด ชั้นระดับนี้เวลาเหมือนเราใส่แมส N เก้าสิบห้า พวกนี้มันก็จะหายใจได้แบบไม่ลื่นเหมือนตอนไม่ใส่นะครับ ก็คือถ้าไม่ใส่มันจะหายใจสะดวกกว่า แต่ก็ก็พอเข้าใจได้นะครับ ด้านหลังเขาก็จะบอกคุณสมบัติของเขาเหมือนด้านหน้าเลย แห้งเย็นสบายตลอดวัน อันนี้สามารถใส่แล้วซักได้นะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะบอกว่ามีตัว body นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์สเปนเด็กหน้ากากเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มีบอกว่าซักน้ำเท่าไหร่ ไม่ใช้น้ำยาฟอกขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยห้ามซักแห้ง ห้ามรีด ห้ามปั่นแห้ง ตากในที่ร่มอะไรเงี้ย โอเค มา เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ ด้านในเขาก็ ไม่มีอะไร มีแค่ตัวโม่งแค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีห่อชั้นอะไรยังไง กล่องก็เดี๋ยว เอาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูโม่งกันดีกว่า ลักษณะโม่ง นะครับ ด้านหลังจะเป็นแถบ อันนี้เหมือนเป็นแถบสะท้อนแสงนะ แต่ไม่แน่ใจว่าสะท้อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีโลโก้ GQ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นฟิลเตอร์กรอง PM สองจุดห้า เป็นเหมือนกับเป็นอุ้งขึ้นมาไว้ครอบปาก ตรงนี้เป็นยางนะ ผ้าเหมือนกับผ้าเบาๆดีนะ ถ้าเทียบกับบับที่ผมใช้อ่ะ เออรู้สึกว่าไอ้นี่จะเบากว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านบนก็มียางมีตะเข็บตะเข็บแบบนิ่มด้วย ผมเคยไปเห็นเขาบอกว่าใส่แล้วหน้าไม่ยับ ผมรับประกันได้เลยว่าถ้าใส่กับหมวกเต็มใบยังไงก็ยับนะครับ ต้องมีรอยผ้ารอยตะเข็บอะไรพวกนี้แน่นอน ซึ่งคนที่ใส่หมวกเต็มใบหรือขี่บิ๊กไบค์พวกนี้เป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งใส่บับแบบนี้ผมยังยับเลยนะฮะ เพราะหมวกเต็มใบมันต้องรัดให้เต็มใบหน้านะครับ แต่ถ้าใส่กับหมวกที่เป็น Open Face หรือครึ่งใบอันนี้อาจจะได้ เอาจริงๆผ้าเนี่ยผมรู้สึกเหมือนเพื่อนๆคนไหนที่เคยซื้อกางเกงในของ GQ นะครับ ผ้ามันคล้ายๆกับกางเกงในไข่เย็นรุ่นที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ผ้ามันลักษณะคล้ายๆกันแต่อันนี้เหมือนมันจะยืดกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผ้าเดียวกันไหมนะหรืออาจจะส่วนผสมที่ใกล้เคียงกันแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันยืดกว่านะน่าจะระบายอากาศได้ดีกว่าบับคือผมไม่เคยใส่โม่งเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลองใส่ให้เพื่อนๆดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
Many, many minutes later.
ยกออก โอเค ภาพเป็นไงบ้างครับอพอถอดทีอันนี้ไอ้ข้างบนนี้ก็หลุดนะครับอืม แล้วก็ วันนี้ระยะทางขี่มาหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ประมาณชั่วโมงครึ่งจากภูเก็ตมามีแวะพักด้วยแล้วก็มีแวะถอดหมวกจัดสองครั้งความรู้สึกหลังจากใช้งานครั้งแรกเลยนะครับก็คือมันรู้สึกว่าใส่สบายดีใส่แล้วแบบผ้ามันบางสบายไม่อึดอัดเหมือนผ้าบับแล้วก็บนหัวเวลาเราใส่เนี่ยหัวรู้สึกโล่งสบายขึ้นข้างบนนี้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเหงื่อไม่ออกนะฮะคือมันมันออกแต่ว่ารู้สึกว่าเออลมยังเย็นสบายถ้าเป็นหมวกที่มีอากาศโฟเข้าไปข้างในอะไรพวกนี้จะดีมากและอีกอย่างคือพอเหงื่อออกตรงมันก็จะซับเหงื่อไประดับหนึ่งทำให้ไม่ติดที่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเราก็จะไม่ค่อยเหม็นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของหมวกกันน็อกไปได้ที่คออันนี้ดีนะครับมันไม่แน่นผ้ามันโล่งๆสบายๆแล้วคอเราก็เวลาขี่โดนแดดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยแสบประมาณนี้อันนี้ข้อดีนะที่ใส่แล้วรู้สึกโอเค happy กับมันนะครับส่วนข้อจำกัดอันดับแรกเลยก็คือตรงนี้แหละครับตรงแมสตรงนี้แหละที่มันเป็นกันฝุ่นนี่แหละดูนะครับมันจะเด้งๆประมาณนี้มันจะพองออกมาตอนแรกเรารู้สึกว่าเหมือนแมสมันพองแบบนี้พอดีแต่พอใส่หมวกเข้าไปปุ๊บมันยู่อย่างเงี้ย อ่ามันจะเข้ามายู่อย่างหนึ่งเพราะว่าหมวกเรามันก็จะไม่ได้ แหลมออกมานะครับมันก็จะปิดประมาณเนี้ยทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าบับมันเลื่อนหรือว่าโม่งนี้มันเลื่อนก็เลยจอดแล้วก็ใส่จัดใหม่คือถ้าเป็นแบบที่มันเรียบไปเลยก็น่าจะทำให้เรารู้สึกสบายหน้ากว่านี้สำหรับใครที่ใส่จนชินแล้วก็อาจจะไม่มีปัญหาเพราะผมมันใส่ครั้งแรกนะครับหมวกข้างบนตรงนี้ครับถ้าเราใส่ไม่ดีนะครับมันจะมีรอยตะเข็บอยู่ตรงนี้ ตะเข็บตรงนี้ถ้าเกิดไปอยู่ใต้ขอบหมวกข้างบนกดทับลงไปเนี่ยโหปวดมากรอบที่สองผมเลยต้องจอดจัดใหม่เพราะว่าผมใส่แล้วมันพับอยู่นิดนึงประมาณเนี้ย อ่าแล้วมันก็ปิดอยู่ข้างบนหัวประมาณนี้พอใส่หมวกไปปุ๊บหมวกมันกดตรงนี้โอ้โหปวดปวดปวดจริงๆเลยอันนี้ก็คือเวลาใส่ก็ต้องตั้งใจใส่กันดีๆนะครับจัดนิดนึงจะได้ไม่หงุดหงิดแบบผมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการหายใจอันนี้สำคัญเลยครับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราหายใจไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเราใส่แมสขี่นะครับมันทำให้เราหายใจได้อึดอัดอันนี้บอกเลยว่าอึดอัดจริงๆมันแลกมาด้วยกับการกรองฝุ่นก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกลหรืออะไรพวกเนี้ยพอเราหายใจไม่ไม่ค่อยสะดวกมันจะทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยแล้วแบบบางครั้งเราง่วงเมื่อกี้ขี่มาก็มันเริ่มง่วงนะครับพอออกซิเจนมันเข้าไปไม่พออย่างเงี้ยปุ๊บเราเริ่มง่วงก็เลยต้องจอดปั๊มแวะล้างหน้าล้างตาตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับสำหรับคนใส่แว่นนะฮะ เวลาเราใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ใส่แว่นใช่ไหมฮะ แว่นใส่ได้ปกติแต่เวลาพอเราหายใจเนี่ยด้วยความที่มันหายใจยากเวลาหายใจออกอากาศมันจะลอดตรงนี้ขึ้นมามันจะทำให้แว่นเหมือนจะเป็นฝ้าเดี๋ยวลองดูนะ อาจจะนิดนึงพอดีว่าอันนี้อากาศมันไม่ได้เย็นมากถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอะไรแว่นแว่นเราจะเป็นฝ้าแต่ตัวหน้ากากหมวกกันน็อกจะไม่ค่อยเป็นสำหรับคะแนนภาพรวมของตัวนี้นะครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับมาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมเองผมให้ถ้าเต็มสิบผมให้ที่ประมาณหกหรือ หกจุดห้า นะครับมันยังรู้สึกว่าทำให้เราใช้งานยังยังไม่สะดวกเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะผมยังไม่ชินนะครับแต่ว่าเรื่องหายใจสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างสำคัญบางคนถ้าใส่ขี่ในเมืองเนี่ยอาจจะยอมหายใจยากแต่ว่าป้องกันฝุ่นอันนี้ก็แลกได้แต่สำหรับผมพอขี่ทางไกลขี่ข้างนอกนอกเมืองแบบเนี้ยฝุ่นมันไม่เยอะแล้วก็การหายใจลำบากแบบนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับเรื่องหน้ายับไม่ยับก็ผมคิดว่ามันยับแน่นอนครับเพราะหมวกกันน็อกเราใส่มันจะบีบหน้าอย่างเงี้ยแล้วตะเข็บตาอะไรมันก็มีนิดหน่อยซึ่ง ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการใช้งานโม่ง GQ ตัวนี้นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับและใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามพูดคุยหรือติชมยังไงก็พิมพ์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Country Boy Review ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Country Boy Review และก็เต๋าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า